เปิดตำนานบรมครูตาขุนโหรพิธีการสุดเข้มขลัง รุ่นพ่อให้รวย สวัสดีครับ FC Vintage Amulet วันนี้นะครับเราจะมาเปิดตำนานไปพร้อมๆกันนะครับกับรุ่นนี้ครับพ่อให้รวยครับ ตาขุนโหรหรือที่หลายคนรู้จักในนามบรมครูตาขุนโหรนั้นเป็นหนึ่งในสายครูโหราจารย์โบราณที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำนายและแก้ดวงตามวิชาโบราณครับ หลายท่านเชื่อว่าท่านเป็นครูฝ่ายเทพที่มีความเกี่ยวข้องกับพลังของ "องค์จตุคามรามเทพ"และ "พญาชิงชัย" ซึ่งเป็นพลังสายบุญและสายบู๊ที่ช่วยกันเสริมเรื่องของโชคลาภอำนาจและปกป้องคุ้มภัยครับ ซึ่งเรื่องเล่านั้นจะเชื่อมโยงกับศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยองค์ตาขุนโหรคือปฐมครูผู้นำทางสร้างองค์พระหลักเมืองนครศรีธรรมราชครับ และเป็นอาจารย์เทพของหลักเมืองทุกองค์ที่นั่นรวมถึงองค์จตุคามรามเทพด้วย เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างโดยหมึกท่าพระจันทร์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในวงการพระเครื่องนะครับ เรื่องของการออกแบบและควบคุมคุณภาพวัตถุมงคลอย่างพิถีพิถัน มวลสารที่ใช้จัดสร้างนั้นล้วนผ่านการคัดสรร เช่นชนวนพระเก่ามวลสารหลักล้านพุทธคุณจัดเต็มแน่นอนครับ โดยพิธีมหาเทวาภิเษก4วาระก็ไม่ธรรมดาเลยครับ มีทั้งเกจิคณาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศเข้าร่วมพิธี เพื่อให้เหรียญนี้เปี่ยมไปด้วยพลังงานที่สูงสุด เหรียญรุ่นพ่อให้รวยครับ ในที่นี้เราจะไฮไลท์บางส่วน เช่นวาระที่ 3 การพลีทะเลที่ปากพนังนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งวันนั้นเป็นพิธีที่เข้มขลังมากๆ ตามโบราณพิธีเลยนะฮะ ซึ่งพระอาจารย์ประสูติเมตตาเข้าร่วมพิธีนะครับขึ้นเรือไปด้วย รวมถึงพ่อท่านสมนึกด้วยนะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์อุทัยขึ้นไปด้วยนะครับ พระอาจารย์เกิ้งนะฮะ ซึ่งเป็นพิธีที่เข้มขลังมากๆนะครับ มีพระครูใบดีกาโกวิทด้วยนะครับผม ซึ่งในภาพนะครับจะเห็นเหรียญแล้วก็ลอยองค์ที่เตรียมไว้พลีทะเลนะครับในวันนั้นด้วย รวมถึงบล็อกที่มีการทำลายนะครับ พวกโค้ดต่างๆนะครับ ซึ่งเฮียหมึกเนี่ยได้ลงมือทำลายด้วยตนเองนะฮะ โดยเมื่อถึงจุดที่เป็นจุดที่พลีทะเลนะครับ ก็พระอาจารย์ได้อธิษฐานจิตนะครับ แล้วก็โปรย เหรียญต่างๆนะครับ รวมถึงองค์ลอยต่างๆ รวมถึงบล็อกด้วยนะครับ ลงในทะเลนะครับ อย่างงดงามเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะ และในวาระที่ 4 นะครับที่ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช พิธีการยิ่งใหญ่อลังการเข้มขลังสุดๆนะครับ วันนั้นมีการหล่อองค์บูชาขนาดใหญ่ด้วย เพื่อให้ประชาชนไว้สักการะบูชาบรมครูตาขุนโหรด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีวาระพิเศษนะครับหุงน้ำมันเสือณถ้ำฤาษีหนึ่งในถ้ำที่มีพลังงานและความศักดิ์สิทธิ์ ที่เขาขุนพรหมนะครับ โดยอัญเชิญบรมครูตาขุนโหร องค์จตุคามรามเทพและพญาชิงชัยมาร่วมพิธีด้วยนะครับ โดยพระอาจารย์ประสูติและพระอาจารย์เจ้าโสนะครับ เมตตามาร่วมพิธีด้วยนะครับ ซึ่งก็ได้มีการทำถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีของการหุงน้ำมันเสือนะครับ โดยมีฤาษีนะครับทำหน้าที่ในวันนั้น และพระอาจารย์ประสูติเอง ก็ได้มีการคล้ายๆกับเป็นการครอบนะครับ วิชาลงไปนะครับ เป็นการพิเศษ ซึ่งวัตถุประสงค์นะครับของการสร้างเหรียญรุ่นนี้เพื่อสาธารณกุศลสมทบทุนสร้างศูนย์ไตเทียมและผู้ป่วยในโรงพยาบาลบางปลาม้าสุพรรณบุรี นับว่าเป็นการสร้างที่มีเจตนาบริสุทธิ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมีหลายรายการนะครับที่ จะขอกล่าวในภาพรวมก่อนนะครับสำหรับ EP นี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะนี่ครับจะเป็นชุดลังลุ้นนะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลายเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับที่ผู้สร้างเตรียมไว้นะครับ ก็จะเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็บางส่วนที่เราได้มาก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นเหรียญพลีทะเลนะครับ ที่พระอาจารย์ประสูติเมตตาจารให้ด้วยแบบนี้เลย นี่จะเป็นเหรียญแจกทองแดงนั่นเอง ขนาดจะเล็กกว่าเหรียญลุ้นนะครับผม นี่ด้านหน้านะครับเป็น บรมครูตาขุนโหรฮะแล้วก็ด้านหลังเป็นพญาชิงชัยนะครับผมมีจานหน้าหลัง โดยพระอาจารย์ประสูตินะครับเหรียญนี้นะฮะ งามจริงๆนะครับ เป็นเหรียญพลีนะครับตอกพลีชัดเจนนะครับผม นะครับ นอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีรายการอื่นๆอีกเช่นรายการนี้นะครับจะเป็นเนื้อนวะพรายเงินแช่น้ำมันเสือนะครับองค์นี้จะเป็นองค์เลข8นะครับก็ จะเป็นหนึ่งใน เหรียญที่ลุ้นแจกนะครับเหรียญแจกนั่นเอง ซึ่งได้รายการนี้มาถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับเบอร์8นะฮะ นวะพรายเงินแช่น้ำมันเสือนะครับผม แล้วก็จะมีเบอร์81อยู่ข้างๆนะครับแล้วก็เหรียญนี้นะครับจะเป็น อีกเหรียญหนึ่งเป็นเนื้อชนวนนะครับแช่น้ำมันเสือเช่นกันนะครับ เบอร์98นะครับ แช่น้ำมันเสือนี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ เข้มขลังแล้วก็งดงามสุดๆนะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับยันดวง มีพระราหูล้อมรอบนะครับ12ราศีนะครับ แล้วก็ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในชุดที่เป็น ชุดแจกนะครับผมใช่แจกทาน แล้วเราก็จะมีการรีวิวด้วยนะครับที่เป็นองค์บูชานะครับ ขนาดหน้าตัก2นิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะซีลเดิมกันนะครับ แบบนี้เลยองค์บูชา ซึ่งแน่นอนครับก็จะมี รายการต่างๆนะครับอย่างเช่น อย่างเหรียญแจกนะครับเราก็ยังมีซีลเดิมเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะครับว่า จะได้อะไรได้เซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับกล่องสีนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น อีกชุดหนึ่งที่ร้อนแรงครับจะเป็นชุดแจกพระเกจินะครับในชุดนี้จะมีอยู่10ลุ้นนะครับ10ลุ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ10ลุ้นเราจะได้อะไรนะฮะ แล้วก็จะมีนี่เลยครับชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการจะเป็นชุดพิเศษอีกชุดหนึ่งมีแค่4เหรียญในนี้นะครับ ก็จะมีเซอร์ไพรส์ต่างๆมากมายครับที่ผู้สร้างได้เตรียมไว้ให้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าในชุดกรรมการเราจะได้อะไรนะครับผม ประมาณนี้ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับไว้คลิปหน้าเราจะมาคอยดูกันครับว่าเราจะได้ เหรียญแบบไหนเซอร์ไพรส์แบบไหนกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ